รายงานการปฏิบัติงาน โดย นายรัชวัลลภ ทองนอก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกฐิน วิทยฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ หนึ่ง การบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า หนึ่งจุดหนึ่ง การเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้ผู้เรียน เช่น รูปแบบออนไซต์ คือการจัดการเรียนการสอนตามปกติ หากพบว่าสถานศึกษาหรือชุมชนมีความเสี่ยง หรืออยู่ในช่วงเฝ้าระวัง สถานศึกษาก็จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ หนึ่งจุดสอง การปฏิบัติตามหลักป้องกันของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ล้างมือ ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง ทำให้ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในโรงเรียน และทำให้การจัดการเรียนการสอนได้ดีและเหมาะสม หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ได้ตามหลักสูตร หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง กีฬาสีภายใน หนึ่งจุดสามจุดสอง กิจกรรมเดินทางไกลจำลอง เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี หนึ่งจุดสามจุดสาม การทำบุญวันสำคัญทางศาสนา สอง การพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน สองจุดหนึ่ง ติดฝ้าเพดานอาคารเรียน ปหนึ่ง ฉ สองจุดสอง ติดกันสาดอาคารเรียน ปหนึ่ง ฉ สองจุดสาม ทาสีสนามเด็กเล่น ตรวจสภาพให้แข็งแรง สองจุดสี่ ซ่อมแซมประตูโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ สาม ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร สามจุดหนึ่ง เป็นครูดีเด่นในศาสตร์วิชาต่างๆ จำนวน สองคน สามจุดสอง เข้ารับอบรมงานพัฒนาตนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก จำนวน หนึ่งคน สามจุดสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการคุมสอบและตรวจข้อสอบ เอ็น ที จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก จำนวน สามคน สี่ กำหนดหลักแนวทางการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นของโรงเรียนเอง เช่น สี่จุดหนึ่ง หลักแลดูแล้วดูแล Looking and Take Care สี่จุดสอง หลักเจ็ดประการกฐินพัฒนา กฐินโมเดล จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านกฐิน เป็นแหล่ง รอบรู้วิชา มีจิตอาสาคุณธรรม ผู้นำสุขภาพดี ทันเทคโนโลยีพอเพียง ขอบคุณค่ะ